สวัสดีครับ วันนี้ผมมาทำการทดลองเกี่ยวกับการตอบสนองต่อสิ่งเร้าของไส้เดือนนะครับ ก็เราจะเริ่มดังนี้เลยครับ เราก็เตรียมไส้เดือนนะครับ ไปวางไว้บนถาดก่อน หลังจากนั้นนะครับ แล้วก็เอาสำลีนะครับ ไปชุบกับแอมโมเนียนะครับ หลังจากนั้นนะครับ แล้วก็เอาสำลีนะครับ ไปจ่อที่หัว แล้วก็ลำตัวแล้วก็ท้ายนะครับ ว่าไส้เดือนนั้นจะมีปฏิกิริยาตอบสนองยังไงนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับแล้วก็นำสำลีที่ชุบกับน้ำส้มสายชูนะครับ ไปเจาะที่หัวหางแล้วก็ลำตัวนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็นำนะครับกระดาษทิชชู่นะครับ มาวางไว้ แล้วก็นำน้ำนะครับ เทไปอีกด้านหนึ่งนะครับ เพื่อจำลองนะครับ สถานที่ที่มีความชื้น และสถานที่ที่ไม่มีความชื้นนะครับ และสังเกตว่าไส้เดือนนะครับ จะตรงเข้าหาความชื้นหรือออกห่างจากความชื้นนะครับ ทดลองเมื่อครู่นะครับ ก็คือเราได้พบว่าไส้เดือนมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้ากับแอมโมเนียนะครับ ก็คือเมื่อเรานำแอมโมเนียนะครับ ไปจ่อที่ส่วนหัวลำตัวหรือส่วนหางนะครับ ไส้เดือนนะครับ มีปฏิกิริยาก็คือมันหดหนีนะครับสองนะครับ หลังจากที่เรานำสำลีนะครับ ไปชุบกับเออน้ำส้มสายชูนะครับ เราได้พบว่าไส้เดือนนะครับ มีการหดหนีเล็กน้อยครับ ส่วนสามนะครับ เมื่อเรานะครับนำไฟฉายนะครับ จากกล้องโทรศัพท์มือถือนะครับ ไปจ่อที่ไส้เดือนนะครับ เราได้พบว่าไส้เดือนนะครับ มีการหดหนีแสงนะครับ แล้วอย่างสุดท้ายก็คือ หลังจากที่เราได้จำลองนะครับ สถานที่ที่แห้งและมีความชื้นนะครับ โดยการที่นำกระดาษเช็ดชู่นะครับ ไปวางนะครับ แล้วใส่น้ำเปล่าฝั่งหนึ่งครับ เพื่อให้มีความชื้น และอีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งที่มีความแห้งนะครับ เราได้พบว่าไส้เดือนนะครับ นั้นได้เคลื่อนที่ไปยังฝั่งที่มีความชื้นนะครับ มากกว่าความแห้ง ดังนั้นสรุปผลทดลองได้ว่าไส้เดือนมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าต่างๆ เช่น หนีจากสารเคมี หดหนีจากแสง เข้าหาความชื้นมากกว่าความแห้งนะครับ เป็นต้น